สวัสดีนะครับ อิทธิพัทธ์ฟาร์มด้วงสาคูนะครับ วันนี้มาตามชุดนี้กันต่อนะครับ ชุดที่ใช้ กากมันอัดเม็ดนะครับ กับอาหารจิ้งหรีด ฝั่งที่เป็นอาหารจิ้งหรีดนั้นเติมอาหารไปแล้วนะครับ เมื่อ 3 วันที่แล้ว นะครับ นี่คือฝั่งนี้นะครับ เติม ก็ใช้อาหารจิ้งหรีดเติมไป ก็รู้สึกว่าสวยดีนะครับ สวยดี แต่อาหารกลิ่นจะไม่เหมือนกันนะครับ กลิ่นอาหารเนี่ยไม่เหมือนกับใช้หัวอาหารวัวนะครับ กลิ่นจะออกไปในทางเปรี้ยวๆกว่า จะไม่ออกหอมๆเหมือนอาหารวัวนะครับ ส่วนฝั่งนี้ยังไม่ได้เติมนะครับ เป็นชุดที่ทำชุดที่ใช้ มันอัดเม็ดกับ หัวอาหารวัวในการขุนรอบ2ในการขุนรอบแรกนะครับ ก็ ที่แยกเป็นสองฝั่งมาก่อนนะครับ ฝั่งนู้นใช้อาหารจิ้งหรีดในการขุนนะครับ ฝั่งนี้ใช้อาหารวัวในการขุน ใช้กับกากมันอัดเม็ดทั้งคู่นะครับ วันนี้อันเนี้ยขุนรอบแรกมา13 วันแล้วนะครับ อันนู้น14 วันแล้วนะครับ อันนู้น12 อันนี้14อันนู้นเติมตอน12อันนี้จะเติมตอน14นะครับ อาหารก็ยังยุบไม่เยอะนะครับ เดี๋ยวผมจะยกไป เก็บตัวด้วงออกก่อนนะครับ นี่นะครับ สภาพก็จะอยู่แบบนี้ อันนี้คือใช้กากมันอัดเม็ดกับ หัวอาหารวัวในการขุน ตอนรอบแรกนะครับ พอมารอบ2เนี่ย ปรากฏว่าอาหารอัดเม็ดที่ น้องเขาส่งมาให้เนี่ยหมดแล้วนะครับ อาหารที่ผมจะใช้ขุนในรอบ2ของชุดนี้จะเป็น กากมันแห้งที่ผมใช้อยู่นะครับ ก็เข้าสู่กระบวนการที่ผมทำอยู่แล้วตอนนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาดูกันว่า จบชุดนี้4กำลังฟักเนี่ยด้วย2วิธีการเนี่ยเราจะได้ด้วงรวมกันกี่โล แล้วแบบไหนมันดูโอเคกว่านะครับ ซึ่งวันนี้ผมจะมา เก็บ แยกขุนเลยนะครับ เดี๋ยวผมก็จะตัดคลิปช่วงนี้ออกไปนะ เพราะมันจะใช้เวลานานมากนะครับ แต่จะให้ดูคร่าวๆก่อนว่า เราจะแยกเป็น2ไซส์นะครับ อย่างไซส์เนี้ยจะเป็นไซส์ใหญ่นะครับ ก็จะขุนไว้ ฝั่งหนึ่งนะครับ ส่วนไซส์ เล็กกับไซส์กลางนะครับ อย่างเงี้ย ก็จะขุนไว้อีกฝั่งหนึ่งนะครับ จาก3กะละมังที่ใช้อาหารแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมานั่งแยกอย่างเงี้ย เดี๋ยวใกล้ๆเสร็จแล้วเดี๋ยวมาดูอีกทีว่า จะได้เท่าไหร่นะครับ ก็เก็บไปแล้ว2กะมังนะครับกะมังนี้เป็นกะมังสุดท้ายละ2กะมังก็ได้ไป280ตัวนะครับ281ตัว ตกกะมังละ140ตัวพอดีเป๊ะเลยนะครับ เพราะว่าเวลาเราขุนนั่นแหละผมขุน140ตัวต่อกะมังพอดีนะครับ ได้ออกมาบังเอิญมากตรงเลย แต่ว่าเราแยกเป็นใหญ่กับเล็กไว้นะครับ เหลือกำมังสุดท้ายกำมังที่3เนี่ยเดี๋ยวเล็กใหญ่ก็จะใส่ปนกันไปเลย4ดูที่ว่ากำมังสุดท้ายจะได้เท่าเพื่อนเขาไหมนะครับ140ตัว5 6 7 8 9 10 11 12 13ตอนขุนรอบแรกเนี่ยเราไม่ได้นับตัวนะครับ ใช้แบ่งควักมาเลย13ควักมาขุนเลยนะครับ14 15 16 17 18 9 20 21 22 23 24 25บางตัวก็ใหญ่ไซส์จับขายได้แล้วนะ นี่นะครับ ด้วง กี่วันเนี่ย30กว่าวันนะครับ เท่าไหร่แล้วตะกี้ เท่าไหร่แล้วไม่รู้25มั้ง เหมาไป25มั้ง30 35ไหนละ40ก็ได้ไหม140นะครับ140นี่คือมาตรฐานนะครับ140 150ตัวต่อกำมัง45ขี้ด้วงก็เป็นปุ๋ยอย่างดีนะครับผมจะเอาไปใส่สวนมะพร้าวนะครับ50 55 60 65น่าจะขาดนะ น่าจะได้ประมาณ120กำลังนี้ ประมาณ130น่าจะได้นะแต่ไม่น่าถึง140 70 75 80 85 90 95 100 105 110ไม่ถึง120ด้วย117ตัวกำลังนี้ได้น้อยไปหน่อยนะครับ117ตัว ต่ำกว่ามาตรฐานนิดนึง ก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็เป็นนั้นว่า กำลัง140ขุนกำลัง140เนี่ย2กำลังนะครับขุนกำลัง117ตัว1กำลัง แล้วก็มีด้วงน็อกเหลืออยู่ส่วนหนึ่งนะครับ จะรอดมั่งเปล่าไม่รู้ ด้วงน็อกนี่น็อกในอาหารเก่านะครับอาหารมันเละไปหน่อย ถ้ามันไม่มีด้วงน็อกชุดนี้ก็เกือบได้อยู่นะ140ของกำลังที่แล้วนะครับ พวกนี้มันยังไม่ตายหรอกแต่ว่ามันยังไม่ฟื้นไม่รู้มันจะรอดหรือเปล่าเดี๋ยวตั้งไว้อย่างนี้ก่อนนะครับ ถ้าเราใส่ไปมันจะไปตายข้างในเราจะไปเน่านะแล้วก็ รอให้เขาฟื้นนะครับถ้าไม่ฟื้นก็ ทิ้งไปนะครับ กำลังนี้117 120แล้วเดี๋ยวเรา เฉลี่ยไปให้เขาหน่อยนะครับ กำลังละ5ตัว มันจะได้130กำลัง ที่เหลือก็135มันก็จะไม่แน่นเกินไปนะครับ กำลังนี้ออกไป6ตัว ก็จะได้135 130 135นะครับ ถ้าขุนรอดตายน้อย ตายไม่เกิน 10% อะไรเงี้ยไม่เกิน 20% อะไรเงี้ยก็น่าจะได้สัก2 โลครึ่งนะครับ3กำลังนี้ จาก ทีนี้ก็ต้องมาลุ้นว่าฝั่งที่ ขุนไปแล้วเนี่ยฝั่งนี้ ซึ่งด้วงเยอะกว่านะครับฝั่งนี้ด้วงเยอะกว่าเพราะว่าใช้ กากมะพร้าวเปลือกมะพร้าวสับของชุดฟักเนี่ย ปนไปด้วยฝั่งนี้ด้วงจะเยอะกว่า ก็ต้องมาลุ้นฝั่งนี้นะครับว่า จะได้เยอะ กว่าอันนู้นไหมถ้าอันนี้ได้เยอะหน่อย4กำลังฟักนี่อาจจะได้5โลนะแต่ขั้นต่ำก็4โลได้นะครับถึงตรงนี้ ถือว่าน้อยไปหน่อยนะครับถ้าเทียบกับ เปอร์เซ็นต์ปกติที่ทำอยู่โดยใช้กากมันแห้งกับอาหารวัวนะครับ อันนี้รู้สึกว่า ประสิทธิภาพจะ ต่ำลงมานิดนึงนะครับแต่ก็อยู่ในเกณฑ์ที่ใช้ได้นะครับ เฉลี่ยแล้วกำลังละโลน่าจะคือได้แน่ๆแหละกำลังละโลแต่ทางนี้ทางนั้นเดี๋ยว ตอน เก็บด้วงนะครับ ตอนเก็บด้วงเดี๋ยวจะเก็บรวบรวมสถิติของชุดนี้ไว้ว่ามันเฉลี่ยออกมาแล้วได้กำลังละโลหรือเปล่านะครับ ถ้าได้กำลังละโลโดยใช้อาหารแบบนี้เลี้ยง ก็โอเคนะครับ ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่เลี้ยงได้ เพราะว่าต้นทุนอาหารของน้องเขาเนี่ย ถือว่าไม่แพงนะครับ ที่ราคาที่แจ้งมาเนี่ยโลหนึ่งไม่ถึง7บาท กากมันอัดเม็ดแต่ต้องไปซื้อที่โรงงานเขานะครับไม่ใช่ว่า สั่งซื้ออยู่ที่บ้านนะมันค่าส่งมันจะแพงนะครับ น้องเขาไปซื้อมาโลหนึ่งไม่ถึง7บาทถือว่าถูกมากนะครับเป็นต้นทุนที่ต่ำมากแล้วก็ ถ้าเลี้ยงได้เปอร์เซ็นต์แบบนี้ก็ถือว่าใช้ได้นะครับคุ้มค่ากับการลงทุน ก็เดี๋ยวมาตามกันต่อสำหรับชุดนี้นะครับ